ข้าวค่ะ
เอาข้าวมาก่อนไปเอาผักมาด้วย
อันนี้อะไรเดี๋ยว
สวัสดีครับ
ทำเป็นไหมเนี่ย
ขอกิน
โอเคเร็วๆจะรอ
เนี่ย เล่นอยู่กันสองหน่อครับ
เบส
พี่เฟกับพี่เปาคร
สวัสดีครัับเบส
บ
พี่ทาบินฟัน
เพื่อนเพื่อนไม่อยู่อีกแล้ว
เบสตัวนี้
เพื่อนเพื่อนเล่นข้างนอกครับนู่นครับ
เบสตัวนี้
ดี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 
ไม่ชอบเล่นทรายครับ
เดี๋ยวมันจะหล่นทับขาแตกกัน
เบสดูวิธีการแปรงฟันตะกอนจากที่ทำว่า
เออไปสอนกล้องในเพื่อนสอนเพื่อนในกล้องไปหน่อย
อ้าว
มีวิธีแปรงฟัน
อืม
อ๋อโอเค
ดูไว้ว่าเพื่อนฟันจะได้ไม่ผุบอกอธิบายไว้สิแปรงยังไงข้าง
อ่า แปรง
แปรงแบบ
บน
ลิ้นด้วยไหม
นี้ แปรงสิ
ไหนสาธิตที่อยู่บ้านเราแปรงยังไง
ลิ้น
แบบนี้ไหม
ใช่ใช่แบบ
โอเค
พี่เปาร้อนเหรอ
ร้อน
ร้อน เหลือแล้วเก็บดีกว่า
เก็บตรงไหนอยู่ตรงไหน ของมันอยู่ตรงไหนฟันมันอยู่ตรงไหนแปรงมาจากตรงไหน
น้องเอามาจากตรงนี้
ตรงโต๊ะคุณครู
อ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้วเขาจะเอามาเสิร์ฟแล้ว
เอา ไหวไหมเนี่ยเรา เอาตัง
อันนี้มันทหารเหรอเนี่ยอันนี้อะไร
ไหนเปล่าไข่มาแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ
ไข่อะไรไม่รู้ไข่เน่าเฟส
แม่ไม่กินหรอกใครต้องเป็นไม่กินหรอกแหละ
เฟสทำไข่เน่ามาให้
ไม่เอาไม่กิน
เอากะเพราผีเสื้อที่ตายแล้วเฟส
ไม่เอาน้องไม่กินไข่เน่า
กะเพราผีเสื้อที่ตาย
อ้าว
ไม่กินไข่เอาไปเทียมเอาไปเทียม
แล้ว ทิ้งเลย
เอาไปทิ้ง
ไข่มันเน่าแล้ว
ทิ้งอย่างนั้นเลย
เอาไปแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบายพี่เปาบ๊ายบายพี่
เอาเก็บดีๆสิ
ทิ้งข่าวทิ้งข่าว
เปาบ๊ายบาย เฟซบ๊ายบายโอเฟซก็ร้อนครับบ๊ายบาย
เฟสก็ต้องมานั่งเก็บอีก เฟสไม่เก็บเหรอเฟสต้องมานั่งเฟี้ยง